ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องวิทยุสื่อสาร 1. เสาอากาศ ทำหน้าที่รับส่งสัญญาณวิทยุ 2. ปุ่มเปิดปิดและปรับความดังของเครื่องวิทยุสื่อสาร 3. ลูกบิดไดอัลใช้เพื่อเปลี่ยนช่องสัญญาณหรือปรับเปลี่ยนคำสั่งการทำงาน 4. จอแสดงผล LCD เป็นจอที่แสดงผลการทำงานต่างๆของเครื่องวิทยุ 5. ไฟแสดงผลการรับส่งสัญญาณของวิทยุสื่อสาร 6. ลำโพงและไมโครโฟน 7. ปุ่มกดหรือคีย์แพดใช้เพื่อตั้งความถี่และใช้งานเมนูลัดต่างๆ 8. ปุ่ม Up Down ใช้เพื่อเลือกช่องสัญญาณหรือปรับค่าของเมนู 9. ปุ่มเมนู ใช้เข้าสู่เมนูต่างๆของเครื่องวิทยุ 10. ปุ่มฟังก์ชัน ใช้เพื่อเข้าสู่เมนูลัดที่มีอยู่ตามปุ่มคีย์แพดและยังเป็นปุ่มล็อกเครื่องเมื่อกดค้างไว้ 11. ปุ่มกดส่งหรือ PTT ใช้เพื่อส่งสัญญาณไปยังผู้รับ และควรพูดหลังจากกดแล้วประมาณ 2 วินาที เพื่อให้ข้อมูลครบถ้วน 12. ปุ่มไฟหน้าจอหรือแลมป์ใช้เพื่อเปิดปิดไฟหน้าจอ 13. ปุ่มมอนิเตอร์หรือโมนิใช้เมื่อเวลาที่มีสัญญาณเข้ามาเบาหรืออ่อน กดปุ่มนี้จะทำให้รับสัญญาณได้โดยตรง 14. ปุ่มสัญญาณฉุกเฉิน 15. ช่องเสียบแจ็คไมค์และช่องเสียบแจ็คลำโพง ใช้เมื่อต้องการเสียบสาย Small Talk 16. แบตเตอรี่